มากับ แบบนัวค่ะ สาวเอาสาวค่ะ
ตำเตี๋ยวค่ะตำเตี๋ยว ตำเตี๋ยวใส่ผักกระจองค่ะพี่น้อง ใส่มะกอกด้วยโอ้โห ตำเตี๋ยวตำเตี๋ยวใส่หมูค่ะ หมูลวกโอ้ยแซ่บๆเด้งๆค่ะ
สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้มามาพ้อกันกับบรรยากาศในครัวค่ะพี่น้อง <laughs> หนาวมื้อนี้มายามค่ำยามแลงค่ะพี่น้องเอ้ยว่าจะบ่ได้ทำวิดีโอค่ะพี่น้องเอ้ยยากกับคนหน่อยเนาะมาวันนี้สาวเดือนได้อะไร <laughs> สาวเดือนได้ตำก๋วยเตี๋ยวค่ะใส่หมูหมูลวกเด้งๆแล้วก็ใส่ผักกันจอง ใส่บักกอกหวายแซ่บนัวค่ะ คือเก่าคือเดิมค่ะก๋วยเตี๋ยวตำก๋วยเตี๋ยวมันขาวค่ะพี่น้องพอกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะจวดรสน้ำลายแตก อืม อืม ไปจวดกัน อืมตำก๋วยเตี๋ยวก็คือแซ่บใส่พี่น้อง มามา ตำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ คือตำหลายสิพี่น้องกูจะกินเหลือบ่จ้ามาเด้อมาเด้อ มาย้ำคำย้ำแรงว่าจะบ่มาดอกจ้ะ คือพ่อคือฮอด อืมก็อืม ผัก กัดคอส สลัด สีหอมคอยบ่เลยไปอ่ำ ซื้อผัก <laughs> ก็จะไปร้านไทยไป อยากกินอะไรไหมจ๊ะเท้าไก่ อืม ก็ หมูนุ่มๆจ้ะ หมูนี่หมักเลย ซอสหอยนางรมก่อน แซ่บติดใจเนาะ ตำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนี่ย มันแซ่บดีจ้ะผู้ใดยังบ่เคยตำก็ลองตำเบิ่งจ้ะแซ่บ อืม มันบักกอกอืมชอบ อืม แซ่บเนาะ กลืนน้ำลายลงหวานเนาะจ้ะเนาะกินบักกอกเข้าไป นี่เด้อจ้ะ อืม อืม บาจับ แบบนัวค่ะ สาวเอาสาวค่ะ หมู ข้างล่าง หมู ติดมันจังหน่อยซอยบางๆลวก แล้วลวกโดดมันเหนียวค่ะ เขาก็ลวกพอสุกค่ะจ้ะ อืมแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะอืม ตำจ้ะตำบอกต่อเลย ตำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อืม แบบเมนูหมักเมนูเส้นจ้ะ จ้ะ อืม เอาไปมีผักบุ้ง แล้วก็หมูน้ำตาไหล ปลาพี่น้อง ต้องเป็นต้องแซ่บอืมคักดีจ้ะ กรอบ เผ็ด เอาพริกอีเมียข่อย เผ็ดกักเผ็ดเนี่ย ดัด เหงื่อแตกค่ะ เหงื่อแตกได้ แก้หนาวแก้หนาว เยอะ นัว นัวบักกอก หมูกับนุ่ม หมูนุ่มดีจ้ะ ลวกข้าวเดียว พี่น้องเอ้ย สุดยอด สู้ตายก่อน บ่ขึ้นจักเที่ยพี่น้องเอา ได้กินบ่ล่ะ อืม เสียงเครื่อง ล้างจานนะคะ เสียงดังขออภัย เผ็ดพี่น้อง ไปว่าบอด เนี่ยออกได้พี่น้องเอ้ยอืม เนี่ยคอออก ยอด คำนี้ไปละสิเริ่มเบิดละ เส้นเบิดละ เป็นบ่ละ พักกันจัง เว้นเบิด สุดยอด สู้ตายครับข่อย เพชรหูหลูบเลย พริกอีแมวข่อยสุดยอด อ่า อะไรพี่น้องจ๋าเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเดี๋ยวนี้บ่ได้ยินหยังเลยจ้ะ หูอื้อไปหมด หาเจ้าของทางอ้อมอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube และกับแฟนเพจนะจ๊ะสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขผู้สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ